ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่ผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนหน่อยนะครับผมนี่เลยนะครับผม อ่าจะเป็นการถอน EP ที่ สี่ แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอ่ามันจะถอนเข้าหรือเปล่าเขายังจะจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูในตัวเว็บไซต์กันเลยแล้วกันนะครับอ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุนนะครับสายฟรีไม่สามารถทำได้นะครับผมตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นเอาไปใช้งานนะครับก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยนะครับว่าเว็บไซต์เขานะครับจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรานะครับไปดูวิธีการถอนกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ากดไปเลยนะครับที่การถอนตรงนี้นะครับจิ้มไปชึบ โอเคนี่นะครับจะเป็นยอดที่ผมสามารถถอนได้วันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับผม โอเคเราก็กรอกเลขลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านนะครับเสร็จทีนี้เราก็กดที่คำว่ายืนยันเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกรอกข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับผมจะจดเอ้ยจะจด จะกดที่คำว่ายืนยันเลยนะครับ อ่ารหัสผิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตกรอกใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับผมผมได้ทำการกดถอนเหรียญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรีหน้าสักหนึ่งครั้งนะครับ อ่าโอเคครับผมยอดเหรียญก็น่าจะไปแล้วนะครับมาดูในรายการนะครับ อ่านี่นะครับยอดที่ผมทำการถอนไปวันนี้นะครับผม อ่านี่เลย โอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูในกระเป๋า FaucetPay ของผมกันนะครับผมว่ามีเหรียญเข้ามาไหมอ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในกระเป๋า FaucetPay แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามียอดเหรียญเข้ามาหรือเปล่านะครับ อ่า โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับได้เหรียญนะครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับผมวันที่เจ็ดพฤษภานะครับสองห้าหกสี่นะครับผม โอเคก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะครับยังสามารถถอนเหรียญได้ปกติเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับกลับไปในตัวเว็บไซต์กันต่อนะครับ อ่าครับผมตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่ในตัวเว็บไซต์แล้วนะครับผมเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ขุด TRX นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพอครบอ่าหนึ่งวันนะครับหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะสามารถเข้ามาถอนเหรียญได้นะครับผมถอนได้วันละครั้งนะครับอ่าแล้วก็จะมีแบบแผนการขุดด้วยอะไรด้วยนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ลองเข้ามาอ่าหาอ่ามาศึกษาข้อมูลดูแล้วกันนะครับผมตรงนี้ อ่าวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับการถอนเหรียญนะครับของเว็บไซต์นี้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ายังถอนได้อยู่นะครับยังสามารถเล่นแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ข้อแนะนำนะครับเหมือนทุกๆคลิปเลยนะครับ เล่นเว็บไซต์พวกนี้นะครับเทคนิคการเล่นนะครับเราต้องอ่าเข้าให้เร็วนะครับผมแล้วก็ออกให้ไวนะครับพอได้กำไรแล้วก็ถอยเลยนะครับผมพยายามอย่าไป อ่าลงทุนเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าลงทุนอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่าถ้าเวลาเว็บไซต์เขาบินไปนะครับ เราจะเจ็บตัวนะครับผมตรงนี้นะครับโอเค ผมก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน อ่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับที่ผมมาทำการอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆดูนะครับอาอาจจะไม่ได้แนะนำนะครับวิธีการใช้งานนะครับต่างๆนะครับ วิธีการใช้งานต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูได้ในช่องของ Boom za Channel ได้เลยนะครับ ผมก็ได้ทำรีวิวเอาไว้แล้วอะไรไว้แล้วนะครับ ผมการแบ่งปันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อ่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนสมัครต่อนะครับ แต่ถ้าเราไม่ถนัดนะครับ เชิญเพื่อนเราก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ คนเดียวก็ถอนได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ โอเค ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเว็บขุดนะครับ เกี่ยวกับเว็บอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันให้ดีแล้วกันนะครับผมโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับ Boom za Channel กันไปนานๆนะครับ วันนี้ Boom za Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ